นครพะงู เอา น้องนาวา โอ้ ทัพเทวา ทัพเทวา
ทัพเทวาครับ แก้ไขราคาครับ 70 90 ครับ
ขอให้ดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ทัพเทวาไปอยู่ครับ ทัพเทวา 70 90 โชคไพลินบวก นครพะงูกะยังขวางยังเบามาอยู่ครับ ยังขวางยังเบามาอยู่ ทัพเทวา ไปได้ดีครับ ลำโตครับ ทัพเทวา โอ้ ก็สมาพอจะไปบ้างไร นอนแองแรงแองแรงเอารถไปนี่ ขวางโตเบาได้คือกันครับ ทัพเทวา บาดนี้ละพี่น้องเสียบ่โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ย ก็สิมาเบาคู่บังแท้บาดนี้ สิเปลี่ยนกรรมการผู้เว้าก็ไว้พ่อเดชมาพากย์แหน่พ่อเดช 300 ครับ นครพะงูบวกโชคไพลินครับ สบายสบาย ช่วงอากาศมันดีพี่น้อง จังหวะนี้ผู้ใดบ่จุดช่วงนี้ เสียใจเด้อพี่น้อง บอกไว้ซะก่อน เป็นออกหางโกงๆ แต่กับเบามาอยู่ครับ ทัพเทวา
ไอ้เสื้อสีน้ำเงิน นครบาลเหลื่อมบ่ครับนั่น เออ ครับ พร้อมแล้วเนาะครับเนาะ
มันสิไปไกลไปเรื่อยอยู่แล้ว บั้งไฟก็ได้ เอาเลยนะ
นครบาลเหลื่อมครับ 70 ครับ
เอาเลยนะ 300 ก็ผ่านไปครับ นครพะงูบวกโชคไพลิน เสี่ยงหางคือกันเด้อทัพเทวา หางโกงหลายครับ โอกาสหางขาดมีหลายครับทัพเทวา ถ้าขาดสิขาดไฟตนครับทัพเทวา ยังบ่ทันได้ว่าครับ มุดเมฆอยู่ เปก่อนครับของโชคไพลินบวกนครพะงู 325 วินาที เดี๋ยวให้พวกมาจักบาทก่อนอย่าฟ้าว ออกมาอยู่ครับทัพเทวา เอา นครบาลเหลื่อมครับ 70 ราคา ขอให้โชคดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ อยากจึกอยากกลับไปต่อครับ ของนครบาลเหลื่อม โป่งก็ยังโป่งมาอยู่เด้อทัพเทวา ยังเหนียวอยู่ ครับ บ่มีอาการหยังเด้อของทัพเทวาครับ เพียงแต่บอกว่ามันโป่งซื่อๆ
เอาครับ รุ่นรองนะครับ เสี่ยตาลหนุ่มเกาหลีพร้อม
ยังเหนียวมาอยู่ครับของทัพเทวา ยังเบายังเหนียวมากครับทัพเทวา ถ้าบ่ขาด 90 สบายสบายครับทัพเทวา นครบ้านเหลื่อมบ่ทันเห็นครับ นครบ้านเหลื่อม มีเมฆมีไหลเข้ามาทับครับ เบิ่งยากคือกันพี่น้อง อ่ะ รอสักก่อน
ใจเย็นเด้อผู้ซอยอ้วน
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนครับ จังใดก็เห็นแล้วเต็มที่สบายพี่น้อง ส่วนมากบั้งไฟถ้ายิงไปทางพุ้นเลย มันก็ค่อนข้างสิไปไกลเด้อพี่น้อง ค่อนข้างสิไปไกลอยู่ มันนอนครับ 300 หลาถึง 15 วิครับ ทรัพย์สมบูรณ์บวกบ้านคอเหล้า ขอให้โชคดีครับ ทรัพย์สมบูรณ์บวกบ้านคอเหล้า
ยังบ่พร้อมครับ มันมาแจ้งให้ลุ้นซื่อๆ ที่พร้อม
ครับผม ครับผม
ครับ ที่พร้อมนี่คือเสี่ยตาลหนุ่มเกาหลีครับ 74 75 ครับ พร้อมจ้ำหม้อครับ
ครับผม ขอให้โชคดีครับ นครบ้านเหลื่อมบ่เห็นเด้อ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ
ต่อไปพร้อมจ้ำหม้ออีกบั้งครับ บนฐาน เอาไปยังเอาทรัพย์สมบูรณ์ก่อนบ่ เอาจังได
ของหนุ่มตาลบวก เสี่ยตาลบวกหนุ่มเกาหลีเนาะ มาอยู่นี่ หลากๆ มาอยู่ครับ เสี่ยตาลบวกหนุ่มเกาหลีครับ เป็นไปได้ดีครับ เป็นยักษ์หลักๆ ครับผม เอาเป็นนมมาหลายละของหนุ่มตาลบวกเสี่ยเกาหลี เบาได้อยู่เด้อ เสี่ยตาลบวกหนุ่มเกาหลีนี่แต่หนุ่มนมมาหลายครับ ราคาที่
74 79 ครับ
74 79 อ่ะ เบิ่งไปก่อนละพี่น้อง อาศัยความเบานี่ละ
เดี๋ยวใจเย็น
เอา มาครับ ทรัพย์สมบูรณ์
พร้อมแล้วครับ 300 บวก 15 วิ
300 ลาก 15 วิ ทรัพย์สมบูรณ์บวกบ้านคอเหล้า ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ บ่เข้า
บ่เข้า เปลี่ยนเป็นกำนันโจเลยครับ กำนันโจเลย 85 90 ครับ
ขอให้โชคดีครับกำนันโจ ถอยสักวันนะ ถอยสักวัน ผู้อยู่ใกล้ เอา
โอ้ คนละสาย ทรัพย์สมบูรณ์คนละสาย เอา
เอา ทรัพย์สมบูรณ์อีกเทื่อหนึ่งครับ ขอให้โชคดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ นะ ผมว่าแล้ว มันสิเป็นร่างสองหลอง ผมว่าแล้ว เออ มันสิเป็นร่างสองหลอง ไปดินหางหักครับของบ้านคอเหล้าบวกทรัพย์สมบูรณ์ โอ้ มันบ่หาย มันบ่หายนะพี่น้อง บางนี้ โอ้ ไอ้เสี่ยตาลก็ยังไม่ครับ เสี่ยตาล เบิ่งไปก่อนครับ เป็นบั้งไฟหนุ่มๆ มาหลายครับ เสี่ยตาลบวกหนุ่มเกาหลีนี่ โอ้ บ่ไหวครับ ทรัพย์สมบูรณ์บวกบ้านคอเหล้า หนักเลย 74 79 50 ผ่านไป นี่ละ ใกล้ๆ นี้เด้อพี่น้อง เสี่ยตาลบวกหนุ่มเกาหลีครับ 60 ผ่านไป มาอยู่ เป๊ะครับ เวลาครับ 279 วินาที หนุ่มตาลบวกเสี่ยเกาหลีครับ 279 วินาที เอา กำนันโจ กำนันโจ ราคาที่
85 90
85 90 ครับ ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ เอา อย่าแผ่วเด้อกำนัน อย่าแผ่วเด้อ ถ้าแผ่วนี่โดนเฮแน่ๆ ไปอย่างแผ่วๆ ยวดลากๆ มาครับ กำนันโจ 85 90 ครับ กำนันโจ เนี่ย สิหมุนเมฆบ่ครับ เบิ่งก่อนครับ กำนันโจ เนี่ย หมุนเมฆเข้าไปครับ กำนันโจ หลักๆ ควันมาอีกครับ กำนันโจ เนี่ยกะเมฆเด้อพี่น้อง สิหมุนอยู่ดอกเมฆบางทรงก็ได้ ลากควันมาครับ กำนันโจครับ เป็นบั้งไฟอย่างแผ่วๆ ยอด
ขออนุญาต
เบาได้ เบาได้ครับ กำนันโจ
ขออนุญาตท่านเรดาร์นะครับ
ครับผม
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ รถมอไซค์ยี่ห้อยามาฮ่าครับ ของผู้ใดหายให้มารับกับกรรมการฐานจุดนะครับ ที่ไว้นี่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์เหี่ยสมัยจังเลย
กุญแจมันครับ มอไซค์บ่เหี่ย
กุญแจ กุญแจ อ้าว ควงได้ เบาได้อยู่ทางปลายหางเด้อ เป็นรถมาครับ กำนันโจ มันปุยๆ ตลอดครับ กำนันโจ มาตั้งต่อไปครับ ต่อไปครับ
ไปพร้อมมาจากเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เพราะว่าลำหักลำโค่นมันมีตลอดนะ มีตลอดครับ ให้พี่น้องได้ลุ้นกันม่วนๆ ครับ
โอ้ย ขอบคุณแก๊งนางฟ้าเป็นอย่างสูงเด้อ
ถึงว่าสิเป็นโน้มๆ มา ความเบามีอยู่เด้อกำนันโจ ยังเห็นชัดอยู่ แต่ก็อาศัยความเบาครับกำนันโจ ครับผม ครับ ใจเย็นสักก่อนครับ ใจเย็นก่อน 280 ผ่าน ลูกเปครับ 285 กำนันโจ นะ เว้าพื้นมันบ่ได้บังดอกพี่น้อง ทางกรรมการเห็นซ้ำเทียบกับข้านั่นละ เว้าพื้นอยู่ใต้เนี่ยมันพอแห้งแล้ว
เจ้าขุนเงินครับ พร้อมแล้วครับ 85 ครับ
85 ครับ เจ้าขุนเงินครับ ขอให้โชคดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ เมฆดำกะเริ่มสิเข้าใกล้มาทางเฮาแล้วเด้อ เมฆกลุ่มดำพี่น้อง เบิ่งไป เบิ่งไปก่อนครับ เจ้า บั้งไฟบ่ทันเห็นครับ เจ้า
ใจเย็นๆ ครับ
ครับ เขยกาฬสินธุ์
เขยกาฬสินธุ์ครับ 70 75 ครับ
ขอให้โชคดีครับ เขยกาฬสินธุ์ 70 75 ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ บอกกรรมการดอก ถ้ามันได้ก็ได้คือเก่า โอ้ ถ้ามันได้มันก็ได้คือเก่าหั่นละ กรรมการบ่เปลี่ยนบ่ดอก
จราจรเป็นยังไงครับ
มาครับ มา
เอาน้องดาวครับ น้องดาว 60 ครับ
หนึ่ง สอง สาม ครับ น้องดาว ปล่อยครับ ไปครับ น้องดาวไปอยู่
พร้อมจ้ำหม้ออีกบั้งครับ อัมพวันบวกหมู่ 5 พาโชค 85 90
อ่ะ เมฆดำมาแล้วเด้อพี่น้อง อ่ะ รออีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง ก็สิเบิ่งง่ายมื้ออื่น เพราะว่าสนามโล่ง สนามเขื่อนกับสนามโล่งครับมื้ออื่น นะ เวลาเฮาก็ยังพอมีอยู่เด้อพี่น้อง เวลาเฮาก็ยังพอเหลืออยู่ บ่ทันโผล่อยู่ครับของน้องดาว